แน่นอนนะครับสำหรับงานในครั้งนี้นะครับทุกท่านครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสอันดีเลยทีเดียว ที่เราจะได้เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับประชาชน ชาวกรุงเทพมหานครของเราได้สัมผัสและได้เลือกซื้อสินค้าคุณภาพดีของเด็ดจากทั่วทุกเขตนะครับของกรุงเทพมหานครครับเสน่ห์แห่งมหานครครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงของเราด้วยครับ นะครับให้กับการแสดงของเราครับศิลปะวัฒนธรรมครับเสน่ห์แห่งมหานครหนึ่งสิ่งที่แขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับ
ต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ ท่านดุษฎีสวงขันรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมค่ะ ให้เกียรติกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานโครงการ Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านแสงยากรอุ่นมีศรีนะคะ ในนามของผู้จัดโครงการ Bangkok Fair นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ซึ่งสำนักพัฒนาสังคมนะคะกำหนดจัดกิจกรรม Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ด้านมิติเศรษฐกิจดีนะคะ เพื่อเป็นการขยายช่องทางและโอกาสให้กับผู้ประกอบการนะคะ ของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ แล้วก็สนับสนุนศักยภาพผู้ประกอบการในกรุงเทพตลอดจนเป็นการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของกรุงเทพมหานครนะคะ โดยเฉพาะสินค้าสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็การจัดงานในวันนี้นะคะ เป็นการจัดงานเพื่อแสดงสินค้าของกรุงเทพมหานครให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลาย ส่งเสริมผู้ผลิตผู้ประกอบการให้ได้มีสถานที่ได้จัดจำหน่าย รวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สินค้าและบริการของกรุงเทพมหานครนะคะ และผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ในวันนี้นะคะ ได้แก่สินค้าบางกอกแบรนด์ บางกอกจีนะคะ อาหารอร่อยของ ห้าสิบ สำนักงานเขต ครอบคลุมทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะท่าน
ผู้บริหารสำนักพัฒนาสังคม ผู้อำนวยการเขต ผู้บริหารเดอะมอลล์บางกะปิ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ โครงการ Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า เป็นการดำเนินงานตามนโยบายด้านเศรษฐกิจดีของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ซึ่งเป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการและชุมชน ได้นำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพและสร้างสรรค์ของกรุงเทพมหานคร สู่สายตาประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมถึงได้มีการเปิดพื้นที่แสดงศักยภาพด้านผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อสร้างสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมตลอดจนความร่วมมือที่ดีระหว่างรัฐ เอกชนและภาคประชาชน เพื่อขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครให้ก้าวไปอย่างมั่นคง โอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครของทุกคนอย่างแท้จริง ผมขอเปิดโครงการ Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า ณ บัดนี้
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่งเชิญค่ะ และนี่ก็คือพิธีเปิดงาน Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการกับมหกรรมแสดงโตบางกะปิแห่งนี้นะคะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทำการบันทึกภาพลำดับแรกได้เลยค่ะขอบพระคุณนะคะค่ะ
เชิญเลยนะครับ เชิญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะมีหลัก
เมื่อครู่นี้มีทั้งความอ่อนช้อยแล้วก็แข็งแรง เพราะว่าผลงานที่ผู้ประกอบในขณะเดียวกันก็แข็งแรงทนทาน
ถูกต้องแล้วนะครับ จะส่งต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในพื้นที่เอง รวมไปถึงกับชาวต่างประเทศด้วยนั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะ ก็จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมนะคะ ดังนั้นสนับสนุนอย่างยิ่งนะคะพิธีเปิดอย่าลืมติดไม้ติดมืออุดหนุนผู้ประกอบการกันด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ต้องขอ
งาน Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า ก็ได้เสร็จสิ้นลงอย่างงดงาม
ของเราอยู่บางกะปิค่ะหลังรามค่ะ หลังรามตำรวจค่ะ ตัวนี้เป็นของเกษตรกรบางขุนเทียนค่ะ แต่ทางสลัดค่ะใช่ค่ะ เราร่วมกัน
อันนี้ไปเอาไปเอามาจาก
พี่สมศักดิ์
สมศักดิ์ที่มันพิการนะคะ
นี่อะไรอ่ะ อันนี้เป็นกล้วยกวนค่ะ เราทำเองค่ะ แต่ไม่ใส่ไม่ใส่
อันนี้ก็
ไม่ใส่แป้งค่ะ
อันนี้น่าอร่อย นิกกี้เราเอาไปขายที่สวนสวนเบญด้วย
ของเบญจกิติ อันนี้เป็นสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์
อย่าล้างจาน
ใช่ค่ะอันนี้เราทำจากมะนาว
เราน้ำผลไม้แต่แล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแปรรูปกล้วยอะค่ะ
อันไหนอร่อยกว่า แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
สีเหลือง
ชิมอันนั้นก่อนแล้วค่อยชิมอันนี้ค่ะเพราะสีแดงไปแล้วอ่ะ
สีแดงจะออก แหลมๆหน่อย อันนี้ออกหวานๆหน่อย
ครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ปลาหมอหางดำป่ะ
อันนี้บางนาบางนาบางนา ไม่ใช่อันนี้เห็ด ฟาร์มเห็ดที่บางนาที่เราไปส่งเสริมแล้วได้ที่ท่านถามในที่ประชุมอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เอาเห็ดตัวนี้มาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบค่ะ
ได้แบงคอกซีค่ะ
เลย
นี่ไปขายกับเราที่สวนเบญไหมคะท่าน ขายกับเราที่สวนเบญค่ะ
อร่อย
อันนี้แปรรูปเป็นข้าวเกรียบเห็ด
แก้มเหล้าสบาย แก้มเหล้าก็เบียร์
ขายดีขายดี
ก็
ค่ะ อันนี้เป็นเขตบางนา ค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ วันวันอาทิตย์เจอกัน
อ๋อ
จะละมุนมาก